ครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็ เริ่มจากการ เชื่อมต่อตัว เอฟ ที ดี ไอ แล้วก็ตัว Bluetooth นะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการ ตั้งค่า baud rate ของตัว Bluetooth นะครับ baud rate ก็คืออัตราการส่งข้อมูลนะครับเป็น ห้าเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่าเรา วิธีการนะครับ การต่อ serial นะครับก็คือ เราสังเกตดูจากขาตรงนี้ เราใช้แค่ ห้า โวลต์ ground แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ การ ต่อก็คือ ห้า โวลต์ต่อ ห้า โวลต์นะครับ ground ต่อ ground ก่อนนะครับอันดับแรกเราต่อไฟก่อน นะต่อเข้าด้วยกันนะครับ สีขาว ห้า โวลต์สักครู่นะ ground ground ต่อ ground
ให้ช่วยไหม ไม่ ไม่เป็นไร อยากให้ทำเองเลย ให้ฉันช่วย มาสิ ส่งให้ฉัน มนุษย์ทุกคนเป็นปริศนาของความต้องการ เรียนรู้วิธีดึงชิ้นส่วนที่หายไป แล้วเขาจะยอมทุกอย่าง ถ้าคิดว่าตัวเองจะอยู่แค่คนเดียว เราจะเป็นโสเภณีของพวกเขาไปตลอด
เอ่อ อาร์ เอ็กซ์ ต่อกับ ที เอ็กซ์
นอกจากว่า เรามีอะไรที่พวกเขา
อาร์ เอ็กซ์ ต่อ ที เอ็กซ์
ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะหามันให้เจอ
ส่วน R นะครับก็ต่อไขว้กันนะ อาร์ เอ็กซ์ ต่อ ที เอ็กซ์
นมผงตราหมีมี แอล จี จี ดี เอช เอ และสารอาหารอื่นๆที่มีประโยชน์ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
จากนั้นเราเสียบ ยู เอส บี ตัว เอฟ ที ดี ไอ ตัวนี้นะครับ เสียบ เอฟ ที ดี ไอ เข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็เปิดตัว ตัวสเก็ตของ Arduino นะ ตัวเขียนโปรแกรมของ Arduino แล้วก็ไปเช็คการเชื่อมต่อพอร์ตนะครับ อันดับแรกเรา เราต้องตรวจสอบ ตรวจสอบตัวพอร์ตของตัว ยู เอส บี ว่า ยู เอส บี ของเราอยู่ที่คอม คอมพอร์ตอะไรนะฮะ จะเป็น คอมห้านะครับ คอมห้า แล้วก็กลับไปที่ ตัว Arduino นะครับ ไป เลือกพอร์ตตัวนี้ เป็นคอมห้านะครับ จากนั้นก็มามุมขวาสุด Serial Monitor นะครับ ตัวนี้ ของผมจะเป็น baud rate ห้าเจ็ดหกศูนย์ศูนย์นะครับ สมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ baud rate ตัวนี้ วิธีการเช็คการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือพิมพ์ เอ ที Enter จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้า baud rate ถูกต้องนะครับ ครับก็จะมีคำว่าโอเคขึ้นมานั่นคือ การเชื่อมต่อของตัว ตัว ยู เอส บี ตัว เอฟ ที ดี ไอ ตัวนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ พร้อมที่จะ ทำงานนะครับ ปกติแล้วนะครับ ตัว เอ่อ ยู เอส บี ตัว ตัว bluetooth นะครับ ตัว bluetooth เนี่ย จะตั้ง default มาที่ baud rate เก้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เก้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เราเช็คการเชื่อมต่อโดยการพิมพ์ เอ ที นะครับ เอ ที ก็คือโอเคแล้ว สมมติว่าถ้าเราไปเลือก baud rate อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ตรงนะ เราเลือก เอ ที ก็จะไม่ตอบสนองนะครับ นั้น ต้องเลือกให้ตรง อีกครั้งหนึ่งนะ เอ ที นะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น ห้าเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ นะครับ คำสั่งก็คือ เอ ที แล้วก็บวกนะครับ แล้วก็บอร์ด B A U D นะ เป็นบอร์ดเจ็ดนะครับ อันนี้คือเชื่อมต่อ ห้าเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ เรียบร้อยนะครับ นี่คือ baud rate นะครับ ตอนนี้ baud rate เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ผมพิมพ์ เอ ที เอ ที ไม่มีอะไรตอบสนองแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไปเลือกที่ ห้าเจ็ดหกศูนย์ศูนย์ ครับโอเคนะครับ ตัวนี้แสดงว่าเรา เปลี่ยนตัว baud rate นะครับ มาเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะ ใช้งานในการเชื่อมต่อแทน ตัว สาย ยู เอส บี นะครับ ทีนี้ส่วนตัว ตัวคอมพิวเตอร์ นะครับ หรือตัว จริงๆก็ใช้เชื่อมต่อกับ Android ได้นะครับ กับ Android ที่ลง mission planner นะครับ หรือตัว Tower นะครับ หรือตัวโปรแกรมอื่นที่เป็นตัวโปรแกรม control นะครับ สามารถลิงก์ผ่านตัว bluetooth ตัวนี้ได้เลยนะครับ นะครับ ก็อย่างที่ตัวอย่างที่ให้ดูในตอนแรกนะครับก็ นะครับ ก็ต้องเซตค่า bluetooth แบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยเข้าเข้าไป ต่อตัว ตัว bluetooth เข้าไปที่ตัวบอร์ดไมโคร หรือ Flight Controller นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว bluetooth กับ Flight Controller เองจะต่อกันยังไงนะครับ ตัวนี้ เรามาดูนิดนึงนะครับ ที่ พอร์ตที่เราจะต่อนะครับ ก็คือ telemetry ตัวนี้ ชัดไหมเอ่ย นะครับ มีห้า pin นะครับห้า pin ห้า pin หน้าตาบอร์ดเป็นยังไงนะครับ ครับ บอร์ด telemetry ตัวนี้ พอร์ตนี้นะครับ ด้านหลัง เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็คือ เราไปบัดกรีครับ ครับก็ เชื่อมต่อตาม ตาม จุดนี้ฮะบัดกรีออกไปนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับตัว bluetooth นะครับ นะครับหรือนะครับหรือซื้อสายที่มันถูกต้องมานะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อ ซื้อสายที่มันถูกต้องนะครับ เป็น เป็นสายที่ต่อกับ telemetry นะครับ มีอยู่ห้าเส้นออกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดบัดกรีก็ ต้องก็ต้องใช้วิธีการซื้อสาย ที่มีปลั๊กที่ถูกต้องนะ ไม่งั้นมันจะ ถ้าบัดกรีไม่ดีก็อาจจะเชื่อมทำให้ช็อตกันได้นะครับ ก็ไม่แนะนำ